สวัสดีครับผม อันนี้นะพอดีวันนี้มาส่งมะขามนะครับ ข้อประกายนะครับ บอกเลยว่าล็อตที่แล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นเบอร์นี้หมดเลยนะครับ ไม่มีเสียสักฝักนะครับ วันนี้ส่งไปนะครับเจ็ดร้อยโลนะครับวันวันนี้นะครับ ไม่มีเสียเลยนะ จริงๆนะครับ ลงปุ๊บขายปั๊บหมดปั๊บเลยครับผมเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะฮะ ดูนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ บอกเลยว่า ผมเนี่ยมองมะขามด้วยตาเดียวรู้รู้เลยว่ามันต้องหลังพองและสีสวยอย่างเงี้ยเปิดมาปุ๊บแบบ เป็นหมูที่พร้อมทานแบบ จากต้นเลยนะ ก็ตัดตัดเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็มาส่งนะครับ นี่นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะไปเป็นออเดอร์ที่ไปลาวนะครับ วันนี้ขับขับมาส่งเอง นะครับ อ่า บอกเลยนะครับ ถ้าพันธุ์ประกายนะต้องอย่างนี้เลยนะครับ หลังมันจะสุกก่อนนะครับ หลังจะพองหลังจะสุกก่อนให้สังเกตนะครับ พันธุ์ประกายนะครับ จะจะสุกแบบนี้นะครับนี่คือข้อประกายนะครับ นี่นะครับ เนื้อเยอะมากแล้วมันฉ่ำมาก นะครับ ด้านด้านหน้าก็ด้านเนี้ย ถึงแม้ถ้าจะดูประกายนะครับ ให้ดูแบบนี่นะ นี่เลย ด้านหลังเนี่ย ถ้าหลายคนไปไปพยายามแกะมันเนี่ยมันมัน มันมันจะแกะยากหน่อย แต่ด้าน ด้านหลังที่พองนะครับ ที่เป็นข้อขึ้นมาเงี้ยเงี้ย มันจะสุกแล้วนะครับ ผมดูนะฮะ แกะกันหน่อย หอมมากนะครับ